แต่เป็นประเภทชั้นสองท่านหลวงพาซาเด้อ นใจทุกคนใครขอให้น้อยก็เดิมสงสารอยากได้เลยทานแบ่งสว่งใหไปไหนต้มไก่เด้อเมือนี้นเี่ยงจนสวรคงนั้นใกล้กันสุดขอป้า เกิดแตเป็นฟันซักจับัักนะมีน้ำอย่างไรอเอมันคือเด็ดเด่นแต่ชีโนมันอยากได้โทรศัพท์ใหม่เลยก็ได้อันนี้น้ำเอียงมีกะทิมีกะทิ โอ้อันตรายมันคือเต้นจริงสินาะโทรศัพท์เลยเป็นน้ำเมี่ยงอันนี้เอองงอยู่เป็นน้ำสัญญาณว่ะน้ำเข้าซอยวันนี้โน้ก้องเลยบุกเขียวเหรอมันอยากได้โทรศัพท์เลยไหมอิ่ง